พุทธวจนะ ชุด สกทาคามี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นอรหันต์เพราะอินทรีย์ห้าเต็มบริบูรณ์ เป็นอนาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอรหันต์ เป็นสกทาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอนาคามี เป็นโสดาบันเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสกทาคามี ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลจำพวกไหนยังละโอรัมภาคิยสังโยชน์ไม่ได้ ยังละสังโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสังโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คือสกทาคามี สกทาคามี สมณบุณฑริก หรือสกทาคามี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือสมณมัจจละ สมณบุณฑริก สมณปทุมะ สมณสุขุมาร ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง จะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า บุคคลเป็นสมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะบุณฑริกเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นสกทาคามี เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง จะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ บุคคลเป็นสมณะบุณฑริกเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะปทุมะเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโอปปาติกะ เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป จะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา บุคคลเป็นสมณะปทุมะเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะสุขุมารเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ บุคคลเป็นสมณะสุขุมารเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก